สวัสดีจ้า ลูอิส สตอรี่จ้า ผักกาดขาวลวกแล้วเด้อพี่น้อง ตั้งโอใหญ่ ก้อยกุ้งพี่น้อง ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งใส่ตามที่มีเด้อพี่น้อง หอม <laughs> บ่ได้แวะซูเปอร์มาร์เก็ต มันหนาวพี่น้อง หิมะตกแฮงแฮง หิมะตกหนาปึดเลย ลมพร้อม เอา แล้วก็ตีนไก่พี่น้อง รื้อของในตู้แข็งนั่นแหละออกมากิน แล้วก็มะเขือเทศ ก้อยกุ้ง ใส่ดีงัวเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปทั่วเนาะ แล้วก็อิหยังวะ แจ่ว ว่านเฮ็ดแจ่วอันกากหมู นี่ เอ้ย ข้าวเหนียวแบบทุลักทุเลพี่น้อง มาฮอดแล้วหิว นึกอยากกิน ก็เลยต้มน้ำร้อนเอาพี่น้อง กุ้ง กุ้งสดๆ จ้ะ ก้อยกุ้งสด อร่อยคือเก่า ผักก็อยู่ในตู้เย็นโดนโพด ลืม เบิ่งข้าวเหนียวพี่น้อง เป็นข้าวอีหยังล่ะบัดนี้ ข้าวบ่ได้มาน่ะพี่น้อง มาฮอดแล้วก็มาต้มน้ำร้อน ลวกๆ <laughs> แล้วก็เข้าไมโครเวฟเอา แซ่บคือเก่า แจ่ว ใส่กากหมูไปด้วย ตีนไก่ก็บ่ทันได้แทะดอกพี่น้อง เปื่อยเด้นั่น ว่าบ่เปื่อยเด้แน่มึง เปื่อย เปื่อย ข้าวติดมือพี่น้อง กินยาก คุณนะ มึงข้าวติดมือ อร่อย ก้อยกุ้งสด หั่นตัวละครึ่ง คันบ่หั่นมันก็สิใหญ่โพด โตละครึ่งแม่นบ่ เว้าถูกบ่ล่ะ หั่นโตหนึ่งสองท่อน <laughs> ก้อยละ ยากนำข้าวเด้อพี่น้อง <laughs> ยากนำข้าว ผัก กุ้งอะแซ่บอยู่ แต่ข้าวเหนียวนั่นติล่ะ <laughs> ข้าวเหนียวนั่นติล่ะ มันปั้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย นะ ข้าวเหนียวปั้นบ่ได้ ต้องใช้ห้านิ้วลุยเอา อร่อย บ่ได้เอาเปื่อยคักพี่น้อง เอาเปื่อยพอดีกิน พอดีบ่เหนียว พอดีบ่เละหั้นนะพี่น้อง เละหลายมันก็บ่แซ่บ คือว่าล่ะ มักไผมักมันคือเก่าหั่นล่ะ ความชอบส่วนบุคคลพี่น้อง อร่อยอยู่เด้อพี่น้อง ก้อยกุ้งใส่ดีงัว <laughs> เคยมีบ่ ก้อยกุ้งสดใส่ดีงัว ใส่บักนาวพร้อมเด้พี่น้อง <laughs> ใส่ทุกอย่าง ใส่น้ำบักนาวไปนำ ตามใจคนกินคือหยังนี่ <laughs> อยากใส่หยังก็อยากกินหยังก็ใส่ไปลงไปพี่น้อง เขือเคี่ยว เข้ากันคัก ข้าวก็ติดมือ พู้นนะ <laughs> แช่บ่ทันได้ถึง 10 นาทีมั้ง แช่น้ำร้อนพี่น้อง แล้วก็มาต้ม แล้วเรามาอบไมโครเวฟ ข้าวเหนียวก็ได้ ก้อยกุ้งคันสิกินกับอันข้าวเจ้ามันก็บ่คือพี่น้อง ก้อยกุ้งก็ขาดผักชี ใส่หัวหอมแล้วก็ใส่ผักอัน ผักหยังก็ โหระพา เอา มันบ่ได้ไปอันซูเปอร์มาร์เก็ตก็ยังวะ ผักชีอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีอยู่ ต้นหอม อร่อยคือเก่า มันก็สิยากแต่นำมันข้าวเหนียวข่อยนี่ล่ะ โอ้ ใหญ่ โอ้ย คักเนาะพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง เดี๋ยวกินก่อนเด้อ มันนั่น ใช้เวลาโดนกับข้าวเหนียว <laughs> ชอบคลิปนี้ <coughs> ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อ เดี๋ยวสิกินให้เบิดเด้อพี่น้อง กินให้เบิด ก้อยกุ้งเนี่ย <laughs> บายบาย บายบาย